สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ฟุตบอลรายการอาเซียนคัพล่ะครับ ก็เข้าสู่คอนเทนต์ทีมชาติอีกหนึ่งครั้งล่ะครับ หลังจากที่คอนเทนต์ทีมชาติครั้งที่ผ่านมาล่าสุดก็คือคอนเทนต์รายการคิงคัพที่แอดได้จัดไปเนาะถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคอนเทนต์นั้นได้นะ บอกเลยครับว่าสนุกสุดมันเลย มาเข้าสู่รายการทีมชาติอีกหนึ่งครั้งล่ะครับ ซึ่งรายการเนี่ยมันเป็นสมรภูมิในอาเซียนในละแวกเพื่อนบ้านของเรานี่เองล่ะครับ ซึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ยมาในฐานะแชมป์เก่านะครับ ต้องมาป้องกันแชมป์นะ และภายใต้การคุมทัพของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิจะพาทีมชาติไทย ป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่ามาลุ้นกันล่ะครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันณตอนเนี้ยทีมชาติไทยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ไปเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์เนาะอันดับ 2 ของอีกกลุ่มหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งนัดแรกเนี่ยเราบุกไปแพ้เขา2-1แล้วครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่านัดที่ 2 จะเป็นอย่างไร เพราะว่าวันที่แอดอัดคลิปเนี่ยคือวันเสาร์ที่ 28ละเนาะก็เอาใจช่วยให้ทีมชาติไทยสามารถมาคว้าชัยชนะที่บ้านของเราและเข้าสู่รอบชิงเพื่อที่จะไปป้องกันแชมป์ให้ได้ล่ะครับ ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์เนี่ยแอดขอประชาสัมพันธ์หน่อยละกันเนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงเนาะว่าทำไมในเกมเนี่ยมีรายการอาเซียนคัพได้ยังไง หรือว่าการเล่นคอนเทนต์การสร้างทีม BK IUC ของแอดเนี่ยทำไมมีการเลื่อนชั้นตกชั้น และทำไมนักเตะไทยหน้าเหมือนเยอะจัง หรือว่ามีเกือบทุกทีมในไทยลีกเลย ซึ่งแอดก็บอกไว้เลยว่าแอดใช้ patch Let's Go Patch ของชายน็อตนะครับนี่ตามเพจ Facebook ที่แอดได้ขึ้นมาเลยล่ะครับ ใครสนใจเนี่ยสามารถไปติดต่อที่เพจนี้ได้เลยนะ เพจเนี่ยทำ patch ไทยลีกแล้วก็ patch ต่างประเทศอัปเดตครบถ้วนเลยนะครับ โดยเฉพาะไทยลีกเนี่ยมีเลื่อนชั้นตกชั้นเจ้าเดียวในไทยนะครับ ใครเป็นสายบอลไทยเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ และยิ่งมีรายการทีมชาติยิบยิบย่อยๆมาเนี่ยเขาก็คอยอัปเดตตลอดนะครับ อย่างเช่นที่แอดเล่นคิงคัพไปเนี่ยเขาก็อัปเดตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องป้าย scoreboard การแข่งขัน หรือแม้แต่ว่าอาร์มการแข่งขันชุดนักเตะเซต11 นักเตะตัวจริง ไปอัปเดตทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน หรือแม้แต่ว่าอาร์มการแข่งขันเนี่ยที่ขึ้นอย่างตอนนี้ที่ขึ้นมาก็คืออาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพอย่างเงี้ยเขาก็คอยอัพตลอดนะครับ ใครสนใจสามารถไปติดต่อที่เพจนี้ได้เลยนะแอดก็ใช้ patch นี้มาตั้งแต่แอดได้เริ่มทำช่องนี้เลยล่ะครับว่าแล้วก็เข้าสู่คอนเทนต์ของเรากันเลยดีกว่าครับ ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทำคอนเทนต์แรกในการทำช่องเลยนะพลาดไม่ได้จริงๆครับ ต้องมาทุกปีเนี่ยสำหรับคอนเทนต์เนี่ยไปครับ กดเข้าสู่คอนเทนต์เลย ซึ่งในความเป็นจริงของอาเซียนคัพที่ทำการแข่งขันกันเนี่ยเขาจะมี 2 กลุ่ม กลุ่ม A และกลุ่ม B แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีทีมการแข่งขัน 5 ทีม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A นะครับ ซึ่งแอดเนี่ยจะ base on ตามความเป็นจริงให้มากที่สุดนะ ในความเป็นจริงในกลุ่ม A เนี่ยทีมชาติไทยจะอยู่ร่วมกับทีมชาติสิงคโปร์ ทีมชาติมาเลเซีย ทีมชาติกัมพูชา และทีมชาติติมอร์เลสเตเนาะ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่ม B ครับ กลุ่ม B ก็จะมีเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เมียนมา และลาว แต่ในเกมเนี่ยมันไม่สามารถเลือกกลุ่มละ 5 ทีมได้ มันเลือกได้เพียงกลุ่มละ 4 ทีมเท่านั้น ซึ่งแอดก็พยายามจะทำให้ใกล้เคียงความเป็นจริงให้มากที่สุด แต่บางอย่างมันก็สมจริงไม่ได้ล่ะครับ ซึ่งแอดอยากให้ไปเน้นในเรื่องของความสนุกและกันที่แอดได้ทำขึ้นมาล่ะครับ เราก็มาเลือกจำนวนทีม 8 ทีมเนาะ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีกลุ่มละ 4 ทีม เพราะว่าในเกมมันมีให้เลือกเท่านี้ล่ะครับ แล้วก็ในรูปแบบการเล่นเหย้าเยือนเนี่ยแอดจะเลือกเป็นแบบที่ 3 นะครับ การแข่งขันทั้งเหย้าและเยือนเนาะ เพราะว่าในรายการอาเซียนคัพเนี่ยเขาแข่งทั้งเหย้าและเยือนล่ะครับแล้วก็รูปแบบการแข่งขันก็เป็นแบบแบ่งกลุ่มเนาะ ก็ถือว่าชี้นำเพื่อนๆละกัน เผื่อใครถามล่ะครับว่าเล่นแบบแอดเนี่ยต้องเข้าตรงไหนเลือกยังไงล่ะครับ โอเค รูปแบบใบเหลืองใบแดงก็เป็นแบบที่1เนาะ แล้วก็นัดชิงอันดับ3เนี่ยแอดขออนุญาตเปิดแล้วกันเนาะ แล้วก็เลือกตกลงไปเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาเลือกระดับการเล่นแล้วกัน ระดับการเล่นเนี่ยแอดเล่นในระดับ 5 ดาวนะครับ ถ้ามากกว่านี้แอดมองว่ามันจะตึงเกินไปและมันจะทำให้เกมเนี่ยพากแล้วมันไม่สนุกหรอกครับ เพราะว่าแอดเคยมาแล้วนะถ้าเกมมันตึงเกินไปเนี่ยและแอดมาแบ่งสมาธิในการพากย์เนี่ยมันทำไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าเล่นเฉยๆเนี่ยพอได้อยู่ แต่พอมาพากย์แล้วเนี่ย โอ้โหมันยากสำหรับแอดมากเลยนะ ขออนุญาตเลือกไปที่ 5 ดาวแล้วกันครับ แล้วก็เวลาการแข่งขันเอา 9 นาทีแล้วกัน แล้วก็อาการบาดเจ็บก็เปิดแล้วครับ ไปเข้าสู่การเลือกทีมกันครับ นี่คือทั้ง 2 กลุ่มที่แอดได้เลือกมาล่ะครับ อย่างที่แอดได้บอกไปว่าแอดจะพยายาม based on ตามความเป็นจริงให้มากที่สุดครับ ในกลุ่มตามความเป็นจริงเนี่ยทีมชาติไทยเนาะอยู่ในกลุ่ม A ก็จะมีทีมชาติมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา แต่ทีมชาติที่แอดได้ตัดไปก็คือทีมชาติติมอร์เลสเต้ล่ะครับ ซึ่งขออนุญาตตัดจริงๆครับ เพราะว่ามันเลือกได้ 4 ทีมต่อ 1 กลุ่มแล้วเนาะ แล้วก็อีก 1 กลุ่มครับ กลุ่มที่ 2 ครับ ก็มีทีมชาติเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และทีมชาติลาว ซึ่งทีมชาติที่แอดได้ตัดไปก็คือทีมชาติเมียนมานะครับ แอดขออนุญาตตัดทีมชาติเมียนมาออกไปนะ ก็ตามนี้เลยล่ะครับ รอบแบ่งกลุ่มที่แอดได้จัดเข้ามาในคอนเทนต์ของเราครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมชาติไหนจะได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ล่ะครับ ถือว่ารายการเนี่ยแอดบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าในรายการอาเซียนเนี่ยแอดมองว่าเล่นทีไรเนี่ยมันมีคอนเทนต์ให้เราได้สนุกตลอดเลยนะ แอดก็เชื่อว่าครั้งเนี้ยก็เช่นเดียวกันล่ะครับ ไปเข้าสู่รายการอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพกันเลยดีกว่าล่ะครับ Let's go ซึ่งนัดแรกครับ เราต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมสุดแกร่งอย่างทีมชาติมาเลเซียล่ะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นทีมชาติระดับต้นๆในละแวกอาเซียนเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าความเป็นจริงเนี่ยเขาบุกมาแพ้เราก็จริง แต่ในเกมเนี่ยแอดบอกได้เลยว่ามาเลเซียไม่ง่ายสำหรับเราแน่นอนล่ะครับ มาครับเข้าสู่การแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เราเล่นที่บ้านของเราครับเป็นชุดเหย้าในส่วนของมาเลเซียเข้ามาเยือนเราเดี๋ยวมาในชุดสีเหลืองล่ะครับชุดเก่งของเขาเนาะในส่วนเซต11 นักเตะตัวจริงครับแอดขออนุญาต จัดตามความฟิตแล้วกันเนาะนักเตะคนใดไม่ฟิตแอดก็จะไม่เอาลงหรอกครับถือว่าในเซตที่เอามาเนี่ยก็คือนักเตะที่อาจารย์มาซาทาดะอิชิอิเลือกมาแล้วล่ะครับแต่ว่าในการเล่นคอนเทนต์เนี่ยเราไม่สามารถยึด 11 นักเตะตัวจริงที่แกจัดเกม by เกมได้ล่ะครับเพราะว่ามันอาจจะมีนักเตะคนใดที่ไม่ฟิตล่ะเนาะมาครับมาจัดนักเตะกันเลยดีกว่าผู้รักษาประตูครับก็เป็นปฏิวัติคำไหมล่ะเนาะยืนปักหลักในตำแหน่งนี้ไปเลยแล้วก็ฝั่งขวาครับใช้เป็นสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วกันเนาะแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยแอดขออนุญาตใช้เป็นทิตาธรล่ะครับเพราะว่าวันนี้แกฟิตเปี้ยเลยแล้วก็เซตเซนเตอร์ครับใช้พรรษาเหมวิบูลย์วันนี้ก็ต้องใช้เป็นโจนาธานเข็มดีไปก่อนแล้วกันครับถึงแม้ว่าไม่ค่อยฟิตแต่ว่าเกมแรกเนี่ยเป็นเกมที่สำคัญมากเนาะก็พยายามเก็บแต้มให้ได้ล่ะครับในส่วนกองกลางตัวรับครับเรามีหลายคนเหมือนกันนะที่ให้เลือกเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือไวเดอร์เชอร์แต่ว่าวันนี้แกไม่ค่อยฟิตแอดขออนุญาตเลือกเป็นวีระเทพป้อมพันธ์มาคู่กับพีระดลแล้วกันเนาะในส่วนกองกลางตัวลูกครับวันนี้เบนเดวิดไม่ฟิตไม่เป็นไรครับแอดจะใช้เป็นวรชิตลงมายืนเป็นตัวควบคุมเกมและการกองหน้าตัวเป้าแน่นอนครับแพทริกกูดับสันช่วงนี้ก็ยิงบ่อยแล้วครับแล้วก็ปีกขวาเป็นสุพนัทเหมือนตาและก็นี่แหละครับคนที่แอดอยากเล่นมากๆเลยนะในรายการคิงคัพเนี่ยแกมาไม่ได้ครับแต่ในรายการอาเซียนคัพมาแล้วครับสำหรับสุประโชคสารชาติหรือว่าเจ้าเช็คนี่แหละมาดูกันว่าจะสามารถระเบิดฟอร์มในรายการนี้ได้หรือเปล่าล่ะครับบอกเลยครับว่าสะเดาแน่นอนล่ะครับมาครับเข้าสู่รายการ AFF Mitsubishi Electric Cup หรือว่าอาเซียนคัพรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกล่ะครับระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติมาเลเซียล่ะครับ Let's go มากันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานล่ะครับบ้านของเรานะ นี่ครับพีระดลฉ่ำรัศมีนำทัพล่ะครับเป็นฟุตบอลรายการทีมชาติที่เรา รอคอยกันอีกหนึ่งรายการนะในละแวกอาเซียนล่ะครับบอกได้เลยว่ารายการนี้ สนุกดุเดือดแน่นอนล่ะครับ ถือว่าเรามาในฐานะแชมป์เก่าแล้วครับสำหรับทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติมาเลเซียล่ะครับ วันนี้ถือว่ามากันเต็มสนามเลยครับกองเชียร์ของทีมชาติไทยนะ บอกได้เลยว่ามัน ดุเดือดแน่นอนล่ะครับ นี่คือเซต 11 นักเตะตัวจริงที่อาจารย์มาซาตาดะอิชิอิจัดไว้ในเกมนี้ล่ะครับ นี่แหละครับแผนผัง 11 นักเตะตัวจริงเนาะแอดก็อย่างที่บอกไปครับก็พยายาม base on ตามความเป็นจริงที่อาจารย์มาซาตาดะอิชิอิจัดไว้ล่ะครับ แต่ก็เนื่องด้วยการแข่งขันล่ะเนาะเราก็ต้อง ดูความฟิตเป็นหลักเนาะในคอนเทนต์ของเราก็ไม่สามารถเหมือนจริงได้ 100% นะ ในส่วนมาเลเซียครับก็นี่แหละครับชุดเก่งของเขาครับจัดมาเจอกับเรานะเกมนี้บอกได้เลยว่าสนุกดุเดือดแน่นอนแหละครับ มาดูกันครับว่าเกมแรกเกมเนี่ยผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรจะเก็บ3แต้มประเดิมได้หรือไม่ครับ มาครับเกมมาเริ่มครับ วันนี้ได้กลับมาที่ราชมังคลากีฬาสถานแล้วครับแล้วแฟนบอลเนี่ยมากันเต็มความจุแล้วครับถือว่า ปลุก ความฮึกเหิมให้กับทีมชาติไทยได้แน่นอนนะสำหรับรายการนี้ ถูกมาจังหวะนี้เป็นบอลของทีมชาติมาเลเซียสุพนัทไปแย่งมาได้ครับใช้ความแข็งแกร่งนะแล้วก็มาที่แพทริกกุตับสันพลิกแล้วยกมาจังหวะนี้วรชิต <laughs> พยายามจะตอร์ปิโดมงเขาเคลียร์ออกข้างออกไปครับ จังหวะนี้เป็นทุ่มของทีมชาติไทยครับ ทิตาธรครับ ทุ่มมาที่สุภโชคครับอยู่ฝั่งซ้ายสุภโชคสารชาติรอเพื่อนแล้วครับทิตาธรเติมอ้อมมาแล้วด้านในมีตัวสูงใหญ่อย่างเวทีกุตับสันจังหวะนี้ไม่ถึงสุภโชคให้มาพีระดลจับหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยขวาหลุดกรอบไปนิดเดียวแล้วครับ เริ่มเกมมาทีมชาติไทยก็พยายามโหมกระหน่ำเข้าใส่อย่างเต็มที่แล้วครับ แถวสองครับสุภโชคป้ายมาแล้วพีระดลกดด้วยขวาจังหวะนี้หลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายครับ พีระดลครับ เราก็บุกกันต่อครับที่สุพนัทฝั่งขวา วันนี้ลงทั้งคู่นะทั้งสุพนัทและสุภโชคกระชากแล้วครับจังหวะนี้โดนกระแทก โอ้โหเสียบอลไปครับจังหวะนี้เป็นบอลของมาเลเซียและจังหวะนี้ ให้มา ลัมเบิร์ต โดมินิกตันครับ ขึ้นหลังไป สาดขึ้นหน้ามา ก็ดักได้ครับพีระดลไปบอลทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งครับแพทริกกุดับสันแล้วเหมือนจะมีเพื่อนหลุดมาอีกแล้ววรชิตช่องนี้โดนอาเมียขวางได้ เคลียร์ออกมา ถึงด้วยครับอับบ้า เอนดริกรออยู่หน้าครับจังหวะนี้ อักเมา ให้มาที่เอนดริกครับ วนแล้วจังหวะนี้เอนดริกวนอยู่โจนาธานประกบติดครับออกมาอักเมายกมาชั้นแลบพันษาต้องเคลียร์เอาจังหวะนี้ไปติดแล้วสุพนันเคลียร์อีกครั้งแหละครับต้อง ยอมแหละครับเป็นทุ่มของมาเลเซีย ลัมเบิร์ตครับทุ่มมา มงไม่ดีครับสุพนัทดักได้แล้วเป็นโต้กลับของทีมชาติไทยกุตับสันให้มาแล้วเหมือนจะโล่งแล้วครับสุภโชคฝั่งซ้ายครับเกี่ยวได้แล้วกระชากหนีมาได้ครับแล้วหลุดมาแล้วครับจังหวะนี้และสุภโชคสารชาติตบเข้ามาไม่ถึงกุตับสันแล้วครับ ยังมีแถว2เก็บได้ครับที่ตาทรอย่างต่อเนื่องนะสำหรับทีมชาติไทยจะกระชากจังหวะนี้โดนอับบ้ากระแทกแต่ยังใช้ความใหญ่แต่ว่าอับบ้าเขาก็มาแย่งจนได้แหละครับ อาเมีย เป็นบอลของมาเลเซียครับโดมินิกตันแดเนียลติง คือหลังไปครับเราก็พยายามทั้งเพจทั้งบุกเลยนะแต่ก็ยัง 0-0 อยู่แหละครับ เปิดขึ้นมาพรรษาดักได้เป็นบอลของทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งครับเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกนะพิราดล ฝากมาที่วรชิตจะแทงให้กุตับสันจังหวะนี้ก็แรงไปแล้วครับ ทดเวลาครึ่งแรกไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเกมไม่ได้หยุดเลยแล้วก็เปิดมาจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 0-0 ครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นครึ่งหลังกันต่อว่าเกมเนี่ยจะจบลงอย่างไรนะ มาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ อักมอล คาริวครับออกมาที่อักมอล ให้มาคาริวครับมูฮัมหมัดอาบูคาริวให้มาแล้วกระชากเจ้านี้ยกเข้ามาพรรษาโอ้โหเจ้านี้เกือบได้มงครับเอนริก ต้องระวังนะครับลูกโต้กลับของมาเลเซียเนี่ยอันตรายครับ อับบ้าจังหวะนี้หลุดมาอีกแล้วครับเอนริกฝั่งขวามีพรรษาประกบอยู่ จังหวะนี้พรรษาความใหญ่ล่ะครับแต่ก็ยังมีตัวมาช่วยเสริมแล้วโคเซรูโล่งๆโอ้โหได้มงปฏิวัติเซฟได้แล้วจังหวะนี้มันเบานะ เป็นบอลทีมชาติไทยครับเปิดเข้ามาที่สุพนันท์ ครับ ฝากมาพิรดลให้มาที่วรชิตแต่โอ้โหหลอกได้สวยนะเขามาเตะเราล่ะครับได้ฟาวล์เป็นฟรีคิกของทีมชาติไทยครับเลนสั้นๆครับพรรษาให้มาที่พีรดลชำรัศมีฝั่งขวามีพื้นที่สำหรับสุพนันท์ให้มาที่สุพนัทเหมือนตา สุพนัทดึงและหนีมาได้ครับสุพนัท มันไม่มีช่องโยกหลอกอีกหนึ่งจังหวะครับหนีมาจะมุดไปเขาก็มาดักออกหลังไปเตะมุมของทีมชาติไทยครับ สุภโชคครับจังหวะนี้ เปิดเข้ามาแล้วเหมือนจะโล่งโอ้โหวีระเทพเกือบได้มงแล้วจังหวะนี้ โอ้เหมือนจะโดนมงตัดหน้าออกไปก่อนก็เป็นเตะมุมอีกหนึ่งครั้งล่ะครับ บอลอยู่ที่สุภโชคครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะสำหรับอาจารย์มาซาตาดะอิชิอิเปิดเข้ามาวีระเทพอีกหนึ่งครั้งก็ล้นมาที่ทิตาธรหวดด้วยขวาฉลับเอามาที่สุพนัทยิงเร็วติดเซฟ โอ้โหพยายามที่จะ ยิงเร็วล่ะครับแต่ว่าติดเซฟและเอนดิกคนเดียวโดนแย่งไปได้ก็ยังเป็นบอลทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องที่สุพนัท ดึง ยังไงโดนแซะล่ะครับจังหวะนี้โดมินิกตันยังไงครับวนอยู่สุพนัทไปเบียดแย่งมาแล้วสุดท้ายเป็นเตะมุมของทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งล่ะครับ โอ้กดดันหนักแล้วมีการเปลี่ยนตัวจนได้ครับเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาแทนสุพนัทเหมือนตาแล้วครับสำหรับอาจารย์มาซาตาดะอิชิอิปรับแล้วนะแล้วเปิดเข้ามาวีระเทพมงอีกแล้วคาน โอ้โหนาทีที่70ครับเกือบได้ประตูขึ้นนำนะเปิดมาแม่นมากมงเต็มๆโอ้โหไม่ใช่เซฟด้วยล่ะครับ เป็นมงชนคานไปเองครับโอ้โหเสียดายเลยครับสำหรับวีระเทพจังหวะนี้ จิมมี่เลมอน อับบ้าโดนแย่งแล้วมาแล้วครับแทงทะลุช่องครับวรชิตจังหวะนี้เหมือนวรชิตจะรอเพื่อนมาที่แพทริกกุตัมสันไม่ได้ยิงอีก โอ้มันลึกไป โอ้จ่ายจังหวะนี้ครับ นักเตะมาเลเซียเคลียร์ได้แล้วก็เปลี่ยนตัวเพิ่มเติมเป็นเบนเดวิสแหละครับลงมาแทนวรชิตแล้วนะ โอกาสทีมชาติไทยเยอะนะครับเกมนี้แต่ว่าเราก็ยังจบไม่ได้แหละครับธีรศักดิ์ให้มาพีระดล ฝากมาที่เบนเดวิสครับสัมผัสแรกแทงเอาหลุดเลยกุตตัมสันยิงด้วยขวาก็หลุดอีกแล้ว โอกาสเยอะมากครับดูจังหวะนี้ โอ้ทำเกมมาสวยมากแล้วเบนเดวิดครับจ่ายดีครับแต่ว่ายิงเนี่ยมุมมันน้อยจริงๆแหละครับจะยิงไปที่เสาสองมันก็หลุดไปเยอะเลย โอ้เสียดายครับ โอกาสเยอะจริงๆนะเกมนี้แต่ว่าสกอร์ครับยัง 0-0 อยู่ครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยเขามีลูกโต้กลับมาให้เห็นตลอดนะครับ อาเมีย ดีดมาที่ตรงกลางขวาได้พีระดลแล้วโต้กลับแล้วยังไงแทงช่องนี้ให้ธีรศักดิ์เบิ้ลสวยๆไม่ถึงแล้วเอาไปแย่งมาได้ครับกูตับสันแย่งมาจากเท้าเลยแล้วจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาครับออกมาแบบนี้ยกแล้วเรียบร้อยแล้วครับเอาจนได้ครับ โอ้โหอาศัยจากความผิดพลาดของนักเตะ มาเลเซียล่ะครับโอ้โหกว่าจะได้ประตูคือนาทีที่80เลยนะ คือช่วงแรกเนี่ยเขาเล่นเกมรับกับเราได้ดีมากเลยครับแต่พอมาช่วงท้ายๆเกมเนี่ย เขามีการล้าให้เห็นอย่างชัดเจนล่ะครับ และทีมชาติไทยครับได้ประตูจากแพทริกกุตับสันจนได้นะไปแย่งมาจากเท้าเลยครับโดมินิกตันนะ แล้วผู้รักษาประตูเขาออกมาเองแหละครับทำให้กุตับสันเนี่ยเลือกที่จะเล่นแบบนี้ได้ครับยกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าประตูไปอย่างเหนือชั้นเลยครับลูกนี้เนี่ยเขาพลาดครับโดมินิกตันครับพลาดจริงๆครับ โอ้โซโล่มาเลยครับกุตับสันและกระชากแล้วเลือกที่จะยกบอลข้ามหัวแหละครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ประตูแรกในรายการนี้เป็นของแพทริกกุตับสันที่เบิกให้ทีมชาติไทยล่ะครับ มาครับลุยกันต่อครับโอ้โหกว่าจะได้ประตูนี่ล่อไปนาทีที่81เลยครับมาดูกันว่าจะบวกเพิ่มได้หรือเปล่าหรือแม้แต่ว่าจะโดนตีเสมอได้หรือเปล่าครับมาดูกัน อัปป้า อาเมีย อบูกาลิว อักเมา อักเมาครับ อักเมากระชากอีกแล้วครับจังหวะนี้กระชากมาโซโล่มาจังหวะนี้ให้มาลัมเบิร์ต วน ลัมเบิร์ตจังหวะนี้โดนสุพนันไปแย่งมาจนได้ครับและให้มาที่กุตับสันครับฉีกมาด้านข้างฝากมาเดวิดมีเพื่อนเติมมาแล้วครับวีระเทพโอ้โหฝั่งซ้ายโล่งครับสุภโชค โล่งๆแล้วออกมาอีกแล้วก็ชิปอีกแล้วจังหวะนี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วล่ะครับ โอ้คือผู้รักษาประตูของมาเลเซียนี่เขา พยายามจะออกมาปิดมุมทุกครั้งเลยครับและประตูนี้เป็นของสุภโชคสารชาติที่ทำได้ครับ 2-0 ปิดกล่องแล้วครับสวยๆเลยนะเนี่ยเป็นการโต้กลับแล้วครับหลังลอยจริงๆครับ โอ้แล้วนี่แหละเป็นคนที่แอดเนี่ยชอบเวลาเล่นแกจริงๆนะสุภโชคเนี่ยแกมีทั้งความเร็วความคล่องความคมครบเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ก็รออยู่นานนะเกมนี้เอาจนได้ครับ วีระเทพครับจ่ายให้สวยๆเลยแล้วก็โซโล่มาเองครับออกมาแบบนี้ก็เลือกที่จะชิปอีกหนึ่งครั้งแหละครับโอ้โห เป็นประตูชิปทั้ง2ประตูเลยครับทีมชาติไทย เรียบร้อยครับ2-0ก็ให้แล้วครับ แล้วก็มีการนี่แหละครับเซจิโออากูเลโอครับ โอ้ตัวเก่งของเขาเพิ่งจะได้ลงแหละครับโอ้โห ในช่วงท้ายเกมแบบสุดๆแล้วครับไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่านะก็นาทีที่89แล้วนะมาดูเกมกันต่อครับจังหวะนี้พลาดนะครับจังหวะนี้โดนดักได้ยังไงยังเล่นได้อยู่อาเมีย โอ้ช่วงหลังนี่ ล้าแบบเห็นได้ชัดจริงๆนะนักเตะมาเลเซียแต่ว่าจังหวะนี้มาแล้วครับอักมอลจะตัด ยังได้อยู่จ่ายติดโจนาธานมงดักพีระดลยังไงประตูที่3มาหรือเปล่าประตูที่3มาหรือไม่เบนเดวิดยกมาจะให้กุตับสันได้วิ่งก็ยังมีโดมินิกตันดักได้ เซจิโออากูเอโรยังไงครับเพิ่งลงมาให้มาที่อับบ้าวนอับบ้าก็ไม่มีอะไรครับเป็นการเก็บ3แต้มแรกของทีมชาติไทยในบ้านได้อย่างสวยหรูครับ โอ้เปิดหัวได้สวยมากครับจากประตูชัยของแพทริกกุตับสันและสุภโชคสารชาติในช่วงท้ายเกมล่ะครับ กว่าจะยิงได้นี่รอท้ายเกมเลยนะถือว่าเขาก็มาดีเหมือนกันล่ะครับมาเลเซีย ช่วงแรกเนี่ยโอ้โหเกมรับเขาดีมากนะแต่ว่ามาช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วครับตามรูปแบบเกมที่เห็นเลย Man of the Match แน่นอนครับวันนี้กูตับสันนะวันนี้เล่นดีจริงๆครับไปลุยกันต่อครับมาดูผลการแข่งขันของคู่อื่นกันบ้างล่ะครับในกลุ่มของเราเนี่ยทีมชาติไทยสามารถชนะทีมชาติมาเลเซียได้ 2-0 แล้วก็อีก1คู่ครับเป็นทีมชาติสิงคโปร์สามารถชนะทีมชาติกัมพูชาได้3-0เลยนะนี่แหละครับคือคู่แข่งคนสำคัญก็คือสิงคโปร์นี่แหละในส่วนอีก1กลุ่มครับโอ้โห ทีมชาติเวียดนามอลีเก่าของเราครับแพ้ให้กับฟิลิปปินส์นะคาบ้านเลยล่ะครับ1-0และฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นทีมชาติที่ต้องระวังไว้เลยนะบอกได้เลยว่าน่ากลัวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็คือทีมชาติลาวเสมอกับอินโดนีเซียได้นะโอ้โหถือว่าเกมแรกก็ดุแล้วล่ะครับไปลุยกันต่อเลยด้วยผลต่างประตูเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยอยู่อันดับ2นะแต่ว่าคะแนนเนี่ยมี3คะแนนเท่ากับทีมชาติสิงคโปร์ล่ะครับในส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือทีมชาติฟิลิปปินส์นำเดี่ยวๆที่3คะแนนเลยล่ะครับการแข่งขันเนี่ยยังเหลืออีกยาวไกลนะเพราะว่าต้องเล่นทั้งเหย้าและเยือนล่ะครับเกมแรกเนี่ยมันบอกอะไรได้ไม่เยอะล่ะครับไปลุยกันต่อเกมต่อไปครับต้องบุกไปเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ล่ะครับสำคัญจริงๆนะ เหมือนเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มไกลๆเลยก็ว่าได้แหละครับถือว่าเป็นเกมที่ต้องเน้นมากๆเลยล่ะครับเพราะว่าเกมที่ผ่านมากว่าเราจะยิงประตูได้เนี่ยต้องรอให้นักเตะมาเลเซียเขาล้าก่อนล่ะครับเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขให้ได้นะแต่สำหรับ EP เนี่ยแอดต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเป็นน้ำจิ้มล่ะครับเรียกน้ำย่อยเพื่อนๆก่อนละกันถือว่าเป็นการเปิด EP ละเนาะเดี๋ยวมาดูกันใน EP ต่อไปว่าเส้นทางของทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือว่าจะเจอขวากหนามล่ะครับแอดบอกได้เลยว่าอาเซียนคัพเนี่ยมันไม่ง่ายนะแต่สำหรับ EP เนี่ย EP เปิด EP แรกแอดก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับก่อนจากแอดไม่ขออะไรมากเลยนะขอให้เพื่อนๆเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง RUOZIL แอดฝากกด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะถือว่าเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปล่ะครับกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่แอดได้ลงหรอกครับเพราะว่าช่วงนี้แอดจะพยายามทำคอนเทนต์ให้มันหลากหลายมากขึ้นนะในปี 2025 เนี่ยเพื่อนๆรอชมกันได้เลย สำหรับ EP ที่ 1 EP นี้แอดก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปมาดูกันว่านัดนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับทีมชาติไทยและสิงคโปร์ล่ะครับ สวัสดีครับ